สวัสดีครับ หลังจากที่เฮาไหว้สักการะองค์พระธาตุพนมนะครับ แล้วก็ชมพิพิธภัณฑ์เรียบร้อยนะครับ ออกมาด้านหน้าองค์พระธาตุพนมนะครับ แล้วก็เลี้ยวมาทางซ้ายมือนะครับ แต่ว่าบ่ได้ถ่ายอยู่ทางหน้าเนาะ เพราะว่ามันมีเพิ่นเปิดเพลงดังนะครับ ก็เลย <laughs> ย่างออกมาห่างๆซะก่อนนะครับ ก่อนที่สิไปกราบสักการะท้าวเวสสุวรรณนะครับ ด้านข้างนะครับ เออ ก็สิมีร้านขายของประมาณนี้นะครับ ย่างมาสักพักหนึ่งนะครับ ก่อนถึงซุ้มประตูนะครับ สิมีทางเลี้ยวขวานะครับ เพื่อเข้าไปสถูป อ่า บ่อนที่ประดิษฐานท้าวเวสสุวรรณนะครับ นี่ครับ ตอนนี้เพิ่นกำลังสร้าง กำลังปั้นองค์พญานาคนะครับ นี่คือทางเข้าไปนะครับ ทางเข้าไป เดี๋ยวพาเข้าไปชมนะครับ
เอาเหี้ยอะไรคะ
ในงานปั้นนะครับ ปั้นแล้วองค์หนึ่งนะครับ โอ้โห องค์นี้กำลังปั้นนะครับ ฝั่งนี้ขึ้นโค้งไว้นะครับ สร้างกำลังปั้น
ผมจังแม่ครับ
ทางเดินเข้ามาครับผมก็ระยะทางก็ประมาณนี้นะครับ เวลาเราย่างเข้ามา อากาสิมี อ่า ผู้ที่มาขายอาหารปลานะครับ อยู่อันนี้แหละทางเขานี่แหละ เอ่อ หรือว่าเราสามารถซื้ออาหารปลามาเกลือปลาได้เด้อครับเด้อ แต่ว่าอยู่นี่ก็สิได้หน่อยหนึ่งนะครับ อ่า สิเป็นผู้เฒ่านั่งท่าขายอยู่นี่นะครับ เห็นบ่ ยืนถือถุงอยู่ หรือว่าซื้อซอยเพิ่นก็ได้นะครับ อ่า เข้ามาใกล้ๆ อันมื้อนี้ มื้อผมมานี่เพิ่นเฮ็ดพิธีบวงสรวงนะครับ เพราะว่ามีเศียรองค์พญานาคมาเพิ่มอีกเศียรหนึ่งนะครับ น่าจะกำลังสิสร้างองค์พญานาคเพิ่มอีกหนึ่งองค์นะครับ อยู่ในสถูป อ่า ผู้บางคนสงสัยนะครับ อันสถูปอันนี้ก็คือแม่นหยัง อันสถูปนี่ก็คือ อ่า แบบจำลององค์พระธาตุพนมองค์แรก ปึ๊บ นี่ให้เบิ่งเห็นบ่ อันนี้ถ้าเราเบิ่งแบบสังเกตดีๆสิเป็นฐานพระธาตุพนมองค์ปัจจุบันนะครับ ก็สิเป็นฐาน แต่ว่า อ่า ในความเป็นจริงก็คือสร้างพระธาตุพนมครั้งแรกนะ รูปแบบนี้นะ สร้างลักษณะนี้นี่นี่คือลักษณะองค์พระธาตุพนมองค์แรกนะครับ แต่ว่าถ้าเราสังเกตดีๆก็คือฐานพระธาตุพนมองค์ปัจจุบันนะครับ เพราะว่าอ่าเพิ่นมาสร้างทับขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ในการบูรณะแต่ละที่แต่ละที่นะครับ อันนี้คือเศียรองค์พญานาคนะครับ ที่เพิ่นเอามาใหม่นะครับ น่าจะสร้างอีกหนึ่งองค์เนาะเออมื้อนี้ก็พอดีเป็นมื้อเพิ่นอ่าบวงสรวงนะครับ นี่คือองค์ท้าวเวสสุวรรณนะครับ องค์นี้แต่ก่อนนี้อยู่ทางในองค์อ่าอยู่ทางในวัดพระธาตุพนมนะครับ ที่ว่ามีคนเดินทางมาบูชานะครับ มาขอพรขอโชคขอลาภหลายๆเนาะที่ว่าถูกลอตเตอรี่แน่อันนั้นอันนี้แน่นะครับ นี่คืออ่าองค์ท้าวเวสสุวรรณนะครับผมองค์แรกนะครับบัดนี้เพิ่นก็สินำมาถวายอีกสามองค์อ่ารวมทั้งเบิดนี่สิเป็นสี่องค์นะครับ เพิ่นสิเอามาอ้อมอยู่สถูปนี่แหละ แต่ว่าตอนนี้น่ะอ่าทางเพิ่นเอามาถวายนะได้แล้วสามองค์นะครับยังอีกองค์สุดท้ายนะครับผม นี่คือสถูปเนาะเอออันนี้อ่าบรรยากาศ <laughs> บรรยากาศเออเพราะว่าอ่าช่วงนี้น่ะสิอันปิดเสียงไว้เด้อเพราะว่ามันเพิ่นเปิดเสียงเพลงแหน่นะครับ นี่คือองค์ที่สองนะครับ องค์ที่สองก็สิมีคนเดินทางมาไหว้แหน่นี่คือองค์พญานาคนะครับเขี้ยวคดงดงามนะครับ ก็เลยถ่ายมาให้เบิ่งอาจสิถ่ายวืดไปวืดมานะครับ ขอโทษขออภัยนำหลายๆ อันนี้คือองค์ที่สามนะครับ องค์ที่สามนี่มาครบเรียบร้อยนะครับ ยังอีกองค์หนึ่งเนาะนี่ก็บรรยากาศนะครับ ช่วงอ่าเวลาเรายืนให้อาหารปลาก็สิแนมไปเห็นองค์พระธาตุพนมนำแน่นะครับ นี่คือเศียรนะครับ อันนี้สิเป็นสีเขียวเนาะเออสีสวยสวยนะครับ ลวดลายก็สวยงามนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ การอ่าไหว้พาชมนะครับ องค์ท้าวเวสสุวรรณพาชมอาสถูปนะครับ หรือว่าพระธาตุพนมองค์แรกๆนะครับ ก็มีประมาณนี้นะครับ จังไดก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับช่องเปลม Channel นะครับ ฝากอ่าเป็นกำลังใจให้ช่องน้อยๆอ่าไว้สู่อ้อมอกอ้อมใจพี่น้องแน่เด้อนะครับ นี่คือวิวสวยๆงามๆนะครับ มีโอกาสได้มากราบสักการะองค์พระธาตุพนมนะครับ อย่าลืมเด้อแวะมาอ่าไหว้องค์ท้าวเวสสุวรรณนำแล้วก็ไปเบิ่งพิพิธภัณฑ์นำนะครับ คือคลิปก่อนที่อ่าเปรมได้ถ่ายให้เบิ่งครับอย่าลืมครับกดอ่ากดไลค์กด Subscribe นะครับ เป็นกำลังอกกำลังใจเนาะสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับผม